มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จัดงานมอวิชาการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด สืบต่อปณิธานสานประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ ขับเคลื่อนสังคมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มุ่งบูรณาการองค์ความรู้ งานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคม ในพื้นที่พหุวัฒนธรรม ยกระดับคุณภาพชีวิต และขยายความร่วมมือทางวิชาการสู่ระดับนานาชาติ นอกจากเวทีวิชาการ มหาวิทยาลัยยังเน้นพัฒนาเยาวชนให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพ พร้อมปลูกฝังความรู้เรื่องโทษภัยของยาเสพติด โดยเฉพาะปัญหาพืชกระท่อมที่ยังแพร่ระบาดในพื้นที่ ซึ่งหลายฝ่ายแสดงความกังวล และร่วมกันหามาตรการป้องกันอย่างจริงจัง ภายในงานมีบรรยากาศคึกคัก เยาวชนจากหลายโรงเรียนในจังหวัดชายแดนใต้ เข้าร่วมกิจกรรมทั้งด้านวิชาการ เวิร์กช็อป และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ถือเป็นการเสริมพลังให้เยาวชน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ได้รับการดูแลและชี้นำไปในทิศทางที่ถูกต้อง ขณะเดียวกันยังมีการสำรวจความคิดเห็นเยาวชน ต่อปฏิบัติการ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ต้านพืชกระท่อมใช้ในทางที่ผิด ตามนโยบายของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่รับรู้ถึงนโยบายดังกล่าว และยืนยันไม่เห็นด้วยกับการใช้สารเสพติด พร้อมแสดงจุดยืนที่จะมีส่วนร่วมขับเคลื่อนสังคม ให้ปลอดภัยจากยาเสพติดทุกรูปแบบ
เกิดจากปัญหาทางสังคมที่แบบว่า เอ่อเป็นผู้ใหญ่ที่ทำให้เด็ก ได้ดูได้เห็น แล้วก็เด็กก็จะทำตามปัญหาหลาย ๆ อย่างทางสังคมด้วยปัจจัย ในแบบ หมู่บ้านด้วย แบบหมู่บ้านมี ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดก็เด็กก็จะแบบว่า เสพติดไปด้วย คือในตอนนี้คือปัญหายาเสพติดมันใหญ่มาก แล้วก็จะมีโครงการเกี่ยวกับต่อต้านยาเสพติดก็คือ ให้แบบ ออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านยาเสพติดครับ ครอบครัวก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ เอ่อสาสามารถสั่งสอนแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมของลูกได้ว่า สั่งสอนให้ลูก ห่างไกลกับยาเสพติด เพราะว่ายาเสพติดอ่ะเอ่อเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมสภาพลง แล้วก็พ่อแม่เนี่ยต้องตักเตือนสั่งสอนลูกในทางที่ดี ไม่ให้แบบลูกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเอ่อ คบเพื่อนที่เป็นอันธพาลที่ยาเสพติดครับผมยาเสพติดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลิกยากครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ ต้องพยายาม เพราะว่า ถ้าติดไปแล้วเนี่ยก็จะแบบ ส่งผลเสียต่ออนาคตแบบระยะยาวทำให้แบบ ร่างกายเนี่ย ยิ่งเอ่อเสื่อมสภาพลงก็ถ้าแบบเลิกตอนนี้ก็ดีที่สุดครับ เพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่สายครับ